เจ๊สวัสดีค่ะ
จ้า
เจ๊สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนไปไหนกันมาสองสาว
อุ๊ย
เจ๊เห็นด้วยเหรอคะ
เห็นสิไม่ชวนเลยนะ
เอาไว้รอบหน้านะคะเจ๊
รอบหน้านะคะเจ๊ เนาะ อ้ำฉันว่ากันแดดตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะที่เจ๊เอามา เพราะฉันใช้อยู่
ตัวนี้ก็ใช้ดีเนี่ย
พวกเธอคุยอะไรกัน
เอ้ามาเหมียว คุยเรื่องกันแดดอยู่
ฉันไม่เชื่อ เจ๊คะ อ้ำกับชมพู่อะค่ะ ชอบคุยกันเวลาทำงาน
ก็คุยกันปกติก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่
แล้วหนูได้ยินเขานินทาเจ๊ด้วยนะคะ
หรอ ได้ยินว่าอะไร
เขาพูดให้เจ๊ว่าเจ๊ขี้บ่นขี้จุกจิก เงินเดือนก็ไม่เพิ่มให้สักที แล้วเขาก็ยังพูดอีกด้วยนะคะว่าเขาจะหางานใหม่กัน อ้ำชมพู่
อะไร
ฉันได้ยินเจ๊คุยโทรศัพท์ว่าเจ๊จะลดธนาคาร
ฮะ
จริงเหรอ
พวกเธอสองคนเตรียมหางานใหม่บ้างก็ดีนะ เผื่อโดนไล่ออกจะได้มีงานรองรับ
อ้ำชมพู่
คะ
พี่เห็นร้านอื่นเขาจัดโปรครีมตัวเนี้ยน่าสนใจนะ เราลองมาจัดโปรกันไหม
น่าลงนะคะเจ๊
เนี่ยค่ะเจ๊ลูกค้ามาถามหาตัวนี้เยอะมากเลย
คะ เออเนาะ
คุยอะไรกัน คุยเรื่องที่เราพูดหรือเปล่า ทำไงดี เขาจะพูดเรื่องเราไหม หรือว่าเขาพูดเรื่องอะไรกัน ต้องพูดเรื่องเราแน่ๆ อ้ำชมพู่ เมื่อวานเจ๊คุยอะไรกับพวกเธอ
เจ๊จะให้จัดโปรตัวนี้ไง
ฉันไม่เชื่อ
เอ้าแล้วเธอคิดว่าเจ๊พูดอะไร
พวกเธอนินทาฉันเอาเรื่องฉันไปฟ้องเจ๊ใช่ไหม
เพราะฉันไม่ได้พูดถึงเธอเลยนะ เธอเป็นอะไรมะเหมี่ยว
เจ๊คะ หนูมีความจริงจะบอกเจ๊ค่ะ
เรื่องอะไร
หนูอยากเตือนเจ๊เพราะหนูหวังดีกับเจ๊นะคะ ไม่อยากให้เจ๊เลี้ยงงูพิษไว้ในบ้าน
งูพิษ
ใช่ค่ะ อ้ำกับชมพู่มันไม่ได้ดีอย่างที่เจ๊คิดนะคะ ลับหลังมันนินทาเจ๊งานก็ไม่ค่อยทำ แถมพวกมันยังรวมหัวกันนินทาหนูอีกด้วยนะคะ ชมพู่ ฉันมีความจริงจะบอกเธอ
ความจริงอะไรเหรอมะเหมี่ยว
เมื่อคืนเจ๊โทรไปคุยกับฉัน เจ๊บอกว่ากุ้มใจมาก
เจ๊เป็นอะไร
เจ๊บอกว่าไม่รู้จะทำยังไง เจ๊ไม่อยากจ้างเธอแล้ว
ฮะ
เจ๊บ่นให้ฉันฟังว่าเธอน่ะทำงานไม่ดี ทำงานไม่เรียบร้อย ที่เจ๊ให้เธอทำงานอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะว่าเจ๊สงสารเธอนะ ไม่กล้าไล่เธอออก
เจ๊คะ หนูว่าจะลาออกอะค่ะ
ฮะ ลาออก
พอดีพ่อไม่สบายนะคะ ก็เลยว่าจะกลับไปดูแลพ่อ
เอาถ้าลาออกแล้วพ่อยิ่งป่วยด้วยแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้
หนูก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างอะค่ะ
ไม่ต้องลาออกหรอก เลิกงานก็กลับไปดูแลพ่อหรือวันหยุดก็กลับไปดูแลพ่อก็ได้
หนูเกรงใจเจ๊ค่ะ ต้องหยุดงานบ่อย เดี๋ยวก็ต้องพาพ่อไปหาหมออีก ถ้าพร้อมยังไงเดี๋ยวกลับมาทำนะคะ
อ้ามตอนเที่ยงกินอะไรดี
หนูไม่ค่อยหิวอ่ะพี่พีคหนูคิดถึงพี่ชมพู่
เอานาเดี๋ยวเรื่องที่บ้านเขาลงตัวเขากลับมาทำงานกับเราเองแหละ
อืม
งั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะอยากสดร้อน
ได้ค่ะพี่พีค
พี่พีควันนี้ไม่ต้องซื้อข้าวนะ หนูทำมาเผื่อเยอะเลย
เออพี่นัดกับอ้ำว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อุ๊ย หนูทำมาเยอะจะไปซื้อทำไมประหยัดตังค์
พี่ไม่เป็นไรพี่เกรงใจพี่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับอ้ำ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกพี่ก็เหมือนพี่หนูคนนึงนะ ไปกินด้วยกันนะ
อืมก็ได้ก็ได้
อ้ำเธอคิดจะทำงานอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนอะ
ฉันก็ทำไปเรื่อยๆแหละ ฉันอยู่ที่นี่ก็สบายใจดีไม่ได้อยากหางานใหม่
เออ แต่ว่าอายุเธอแค่เนี้ย อนาคตยังอีกไกลนะทำไมไม่ไปหางานดีๆ เงินเดือนเยอะๆทำล่ะ เธอจะอยู่กับเจ๊ก็ได้แค่นี้นะ เธอจะจมปากอยู่แค่นี้หรอ ฉันก็ว่าจะออกสิ้นเดือนนี้เราออกพร้อมกันไหม
จะดีเหรอ
ดีสิเพื่ออนาคตของเราเพื่อตัวเราเอง ฉันจะต้องเป็นลูกรักของเจ๊คนเดียว เจ๊คะ เดี๋ยวล็อกนี้หนูจะจัดใหม่เลยนะคะ
อันนี้ล็อกอ้ำเดี๋ยวให้อ้ำทำ
เจ๊คะ หนูได้ยินว่าอ้ำจะลาออกนะคะ
อ้ำพูดเหรอ
ใช่ค่ะ อ้ำบอกว่าที่เนี่ยงานเยอะเงินเดือนก็น้อย อ้ำก็เลยอยากไปหางานที่ใหม่
เธอเร็วๆ เอาซื้อตามนี้นะอย่างละอัน
ถามได้นะคะ
อันไหนล่ะ มีตั้งหลายแบบ แล้วจะเอาแบบใดเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ก็บอกว่าอันมีปีก
แล้วมีปีกยังไงล่ะ
ก็บอกให้ถามเจ้าของร้านเขาไงทำไมไม่ถามล่ะ
ก็ไม่กล้าถามเนาะ อายเขา
เธอก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่เคยได้เรื่องเลยสักอย่าง ซื้ออะไรก็ไม่เคยจะถูกใจ ไม่รู้เรื่อง พูดอะไรก็มีแต่ยิ้ม ถ้ามีแฟนแล้วเป็นอย่างเงี้ย ฉันอยู่คนเดียวดีกว่า
เอ้าจะไปไหนล่ะ
ฉันจะเดินกลับ
เอ้าทำไมเดินกลับล่ะ สงสัยอยากออกกำลังกาย
เธอจูงมาทำไมเนี่ย
ก็เห็นเธออยากเดิน ก็ทำยังไงล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
มามีหนูอยากได้กิฟต์อยากได้รองพื้น
เลือกเลยลูกลูกสาวมามีอยากได้อะไรนะเลือกได้เลยนะจ๊ะ
รองพื้นอยู่ตัวนี้ดังมากเลยนะมามี
มันดีจริงไหมอ่ะ
ดีจริงค่ะมามี
งั้นเอาเลยลูกเท่าไหร่ก็เอาเลยนะ
เบอร์
อุ้ยตัวนี้ไม่แพงไม่แพง
นี้
ไปหยิบของเขาให้หยังเอาไปว่างไว้มันสิพัง
แม่หนูอยากได้กิฟ
สิไม่อยากได้กิบอีหยังไปเอาของเก่าน้องคุณมาใส่
มามีหนูขอดูครีมก่อนนะคะ
เอาเลยลูกแต่อย่าเอาของถูกนะเดี๋ยวมันแพ้
แม่หนูอยากได้ครีม
เรียกหาเบิ้งอะไรสีประสานเป็นซ่องกันมีบอขันมีก็เอา
เคยใส่แล้วมันแพ้ไหมแม่
สิมาแพ้อีหยังพอเธอน่ะบ่เคยส่งเงินให้มาให้ใส่มีแต่พอน้องอ้ำพุ่นส่งเงินมาให้จากแคนาดาสิมาอยากใส่ขี้แพงๆคือเขานั่นบ่ได้ดอก คิดตังค่ะ อันนี้แยกค่ะ ของน้องอ้ำเท่าไหร่
ถุงนี้ 3,800 ค่ะ
ตังค่ะ เท่าไหร่หัน15 บาท เอานะเบิ้งพ่ออยู่บ่มือเฮือนแล้วเอาเงินในกระปุกมาคืนเด้อไปลูก
สบู่ล้างแปรงแต่งหน้า แต่มีเงินอยู่แค่105 บาท แต่อันนี้มัน115แม่ค้าคิดตังค่ะ
115ค่ะ
แม่ค้าคนสวยลดให้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
นะคะแม่ค้าคนน่ารักน่ารักที่สุดเลย
ไม่ได้ค่ะ
หนูไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
ลดไม่ได้ค่ะ
นะคะแม่ค้าคนสวยทั้งใจดีทั้งหน้า
จะสวยจะน่ารักจะใจดีก็ลดไม่ได้ค่ะ
งั้นก็ไม่เอาค่ะร้านอื่นชมนิดชมหน่อยเขาก็ลดให้
มุกเดิมๆ
น้องครีมที่อยู่ตรงนี้หายไปไหน
ย้ายไปฝั่งทางด้านนู้นค่ะลูกค้าเชิญทางนี้นะคะ
ย้ายทำไมทำให้ฉันหายากวุ่นวายเสียเวลา น้องอันนี้ชั้นใหม่เหรอเนี่ยทำไมมันดูไม่เหมือนเดิม
อ๋อชั้นใหม่ค่ะพอดีว่าจัดร้านใหม่
แล้วทำไมต้องทำให้มันสูงขนาดนี้ด้วยเนี่ยหยิบก็ยากหยิบลำบากดูสิเนี่ย
ต้องขออภัยด้วยนะคะอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวหนูช่วยหยิบให้นะคะ
ไม่ต้องหรอกฉันหยิบได้แต่คนที่เตี้ยกว่าฉันน่ะอาจจะหยิบไม่ได้จัดร้านไม่ดูอะไรเลย เอ้าแป้งที่ฉันเคยซื้ออยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหน
แป้งยี่ห้ออะไรคะ
ฉันจำยี่ห้อไม่ได้หรอกจะซื้อประจำเนี่ยมันวางอยู่ตรงนี้
ตลับสีอะไรคะพอดีว่าจัดใหม่เดี๋ยวหนูช่วยหาค่ะ
จัดใหม่อีกแล้วอะไรเนี่ยของอยู่ที่เดิมไปย้ายมันทำไม
จัดให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะลูกค้าจะได้หยิบซื้อง่ายด้วย
หยิบง่ายที่ไหนหาก็ไม่เจอ
ลูกค้าพอจะจำสีตลับเดิมได้ไหมคะ
ฉันบอกไปเธอก็ไม่รู้หรอกขนาดฉันเป็นคนใช้เองฉันยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
ต้องขออภัยจริงๆนะคะลูกค้าเดี๋ยววันหลังลูกค้าเอาตลับเดิมมาด้วยนะคะมันจะได้หาง่ายๆอะค่ะ
ตลับเดิมมันอยู่ในขยะ อารมณ์เสียไม่ซื้อละ
โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักงีบก่อน
มาดิฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เธอเขาเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจึงอ้วกเธอเราไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะโอ้ยค่อยแห้งซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
เว้ยสามรสรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว เป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับผมสื่นแล้วผมขับเอง
หัวหน้าค่ะ
มากันแล้วเหรอ เสร็จงานแล้วพวกหนูขอเบิกเงินเลยนะคะ
พวกหนูจะไปเที่ยวงานวัดต่อค่ะ
วันนี้เต้นดีๆทั้งสองคนเลยลูกค้าชอบมาก อ่ะหัวหน้าให้ทิปเพิ่ม
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
ถ้ามีงานแดนเซอร์อีกเดี๋ยวหัวหน้าติดต่อไปนะ
สวัสดีครับผมชื่อมิทีนครับคุณเต้นสวยมากเลยนะครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพอลล่าค่ะ
พอลล่าดูท่าแล้วเขาคงรวยมากเลย
วันนี้สองคนอยากได้อะไรครับเต็มที่เลยนะครับผมเลี้ยงเองครับ คุณพอลล่าตื่นยังนะ คุณพอลล่าตื่นหรือยังครับ
ใครมาแต่เช้าเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่ คุณพอลล่าอยู่ไหมครับ
ว้ายตายแล้ว คุณมิทีนมาอะไรตอนนี้เนี่ย ฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
พอลล่า ใครมาแต่เช้านะอย่าบอกนะว่าเขาจะมาตัดไฟ บอกให้เขารอก่อน ให้ฉันไปเต้นหาเงินก่อน คุณมิทีน
อยากบอกนะว่านี่คือคุณพอลล่า
ใช่ค่ะ ฉันเองค่ะ
ทำไมไม่เห็นสวยเหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนฉันใช้บีบีซองดำบีบีซองดำนามิช่วยปกปิดให้ผิวเรียบเนียน เนื้อครีมเปลี่ยนเป็นแป้งเนื้อ matte ทันทีที่ทา คุมมันกันน้ำกันเหงื่อเขามีให้เลือก 2 เบอร์เลยนะ 02 Natural Beige และเบอร์ 03 Almond Beige ผิวดูสวยเป๊ะสไตล์ matte ในขั้นตอนเดียว
บีบีซองดำนามิซื้อที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านเครื่องสำอางทั่วไปค่ะคุณมิทีน
ผมจะไปเหมามาให้คุณเยอะๆเลย เวลาอยู่กับผม คุณต้องทาบีบีซองดำนามินะ
ทำไมล่ะคะ ไม่ทาไม่ได้เหรอคะ
ผมเป็นคนขวัญอ่อนครับ ตกใจง่ายมาก
พี่นิว พี่ดูผอมลงใช่ปะ
อืมผอมผอมผอมลงมาก
ผอมลงจริงใช่ปะพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ
เอวก็เอสขาก็เล็กหน้าก็เรียว
เออพี่ก็ว่าอยู่กางเกงพี่หลวม
อืม
พี่กับใหม่ดาวิกาใครผอมกว่ากัน
พี่พีคผอมกว่า
มาไม่หรอกแกก็พูด เอวเอ็ดหน้าเรียว
โอ้ยสาว
อะไร
จะมาผอมอะไรคะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
พอสอจะไม่ผอมได้ยังไงดูสินี่กางเกงฉันหลวม
กางเกงหัวมันยืดเธอคิดไปเอง
แต่ขาฉันเล็กลงนะพอสอเธอไม่เห็นหรือไง
มันเท่าเดิมนั่นแหละเธอคิดไปเอง
พี่นิวยังว่าฉันผอมเลย
เขาชมเธอเนี่ยเขามองเธอหรือเปล่า
ฉันผอมก็ว่าฉันผอมสิอิจฉาฉันหรือไง
นั่นเธอกินข้าวกับอะไรนิว
ซอสไง
ฮะซอส
กินข้าวเหนียวจิ้มซอสแม็กกี้นะอร่อยจะตายประหยัดด้วยนะ
นี่ก็เห็นเธอกินซอสแม็กกี้กับไข่ต้มทั้งเดือนมันอร่อยตรงไหน
ก็เพราะไข่ต้มกับซอสแม็กกี้นี่แหละพี่พรนิวถึงมีเงินเก็บในบัญชีถึง6 หลักไง
เก็บไว้เยอะๆเหอะเงินน่ะตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกก็จะอดกินของอร่อยเหมือนฉัน
เย็นนี้ซักผ้าดีกว่า
ซื้ออะไรห่อเล็กขนาดนั้นมันสะอาดด้วยเหรอ
ก็ใช้ทีละนิดเดียวมันก็สะอาดอยู่นะแถมยังประหยัดด้วย โอ้ย
เอานิวไหนบอกว่าไปหาหมอมาเป็นอะไรล่ะ
นิวเป็นโรคกระเพาะน่ะพี่พรแล้วหมอก็บอกว่าขาดสารอาหารด้วย
ก็บอกแล้วว่าเงินให้ใช้มั่งซื้อของมีประโยชน์มาบำรุงตัวเองมั่งไม่รู้จะเก็บไปทำไมเห็นไหม
หมอบอกว่าโรคนี้รักษาไม่นานเดี๋ยวก็หายยังดีนะที่นิวมีเงินเก็บเอามาไว้รักษาตัวเอง
โอ้ทำไมหน้ามืดจังเลย
เป็นอะไรพี่พร
สึกหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมร้อนๆหนาวๆมาหลายวันละ
ไปหาหมอให้หมอตรวจดีกว่าไหมพี่พร
หาหมอแพงจะตายพี่ไม่มีเงินหรอก
นิวก็บอกแล้วว่าให้พี่พรเก็บเงินมั่งไม่ใช่มีอะไรก็ใช้หมด